ตุสาตุอายังอุตตะกังจลาทรังน้ำอันนี้นาใสก็มาใสเย็นก็มาเย็นบ่อุ่นบ่คุณบ่สาบยาเยื่อหากทะลองดี อันนางบุตตาและบุตรีหากไปอาบตักมาเป็นเจือน้ำแม่มหากงกาใหญ่กว้าง แม่นว่าเจ้าได้ไปจำละล่างสะสงจะได้ไปจำระองค์ลูบไล่กินอิ่มได้หากมีแรงน้ำอันนี้นะใส่ก็มาใส่เย็นนาก็มาเย็นเพียบเปียงดังแผ่นแก้ว ก่อนเจ้าได้กินแล้วก็หากใจยาวตันทีบุญเจ้าเมียจึงได้พระโปกกินฮือหายโศกและหายเหงากินฮือหายมัวเมาลำบากกินฮือหายทุกข์หายยากกินฮือเป็นยุกเป็นยาในเนื้อในตนตัวแห่งเจ้าแม่นว่าเท่าหนุ่มก็ได้กินน้ำอันนี้แล้วก็หากใจยาวตันที รถมันมีเพียบเปียงดังโกยเจ้าไปกินน้ำยังหอยก็เหม็นสาบใบตองเจ้าไปกินน้ำยังหนองก็เหม็นสาบเหี่ยวจ้างข้าขอรังเจิญสามสิบสองขวัญแห่งเจ้า ขอเจิญสามสิบสองขวัญสลีดวงแห่งเจ้ามากินน้ำบ่สร้างออกจึมสายก่อน